มันมืดไปป้าคือมองอะไรไม่เห็นเลยฮัลโหลเหมือนโอเคฉันต้องจำใช่ไหมเปิดเข้ามาเราจะเจอกับ มืด อะไรอะอะไรมืดอะฉันมองอะไรไม่เฮ้ย ใครอะเมื่อกี้ใครอะใครเดินไปอะเหมือนจะอันนี้เป็นศาลมันมืดมากเลยอะทุกคนมันเกมมันปรับได้ไหมเนี่ยมันมืดไปปะพบความผิดปกติจุดธูปก่อนออกตามหาไฟแช็กหาจุดธูปก่อนมาจุดธูปพื้นที่กำลังจะมืดลงเรื่อยๆสามารถใช้ชาร์จแบตชาร์จแบตอะไรวะต้องกดอะไรกด F อ๋อ อ๋อมันกด F ได้กว่าจะฉลาดโอเคตรงนี้มีเทียนเทียนพวกนี้คือเราต้องมาจุดเหรอหรือยังไงอะฉันยังไม่เข้าใจอะรอบแรกถ้าถ้าตายค่อยว่ากันได้ปะทุกคนพอมันเป็นป่าแล้วมันไม่มั่นใจว่าเราต้องเดินตรงไหนอะแย่แล้วมันยากจังแล้วก็มีล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์ซ่อนฮะ ซ่อนด้วยเหรอ ซ่อนอะไรเออมีพระสวัสดีค่ะ เอ้ยทำไมไฟแดงอะทุกคนมันยากนะเนี่ยคนเหรอดูได้กด คิว ดูชะตาสิบสามกุมภาสองห้าสองหกมรณะสิบหกธันวาสองห้า หกแปดอ๋อมันมันสุ่มไฟแช็กไม่เหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวไม่ สายชาโอ้ โอ้ยดาเว หาสายชาร์จไม่เจอหัวร้อนไม่ร้อนแล้วหัวร้อนท่านท่านบอกฉันสายชาร์จอยู่ไหนแม่ทำกันได้ลงคอ ดูแชทดูจำแล้วนำไปใช้ แล้วเสามันมีแค่ที่เดียวเหรอมันน่าจะมีอีกปะก็คือจำไว้ว่าถ้าเราเดินตรงมาเรื่อยๆผ่านล็อกเกอร์มานิดนึงเราจะเจอโลงศพกับเกวียนแล้วก็ไฟตรงนี้ซึ่งข้างๆจะมีอันนี้อยู่แต่ว่ามันใช้เวลาชาร์จนานอยู่นะกว่าจะเล่นเป็นหัวร้อนไปแล้วสิบรอบแต่รอบแรกมันไม่น่ามีอะไรผิดปกติใช่ไหมอ๋อแล้วเราก็ต้องเดินมาตรงนี้แล้วก็ถ้ามีอะไรก็ให้กดแต่อันนี้มันไม่น่ามีอะไรแล้วก็เดินผ่านไปได้เลยปะ โอเคอันนี้นะอันนี้รอบสองนะทุกคนซึ่งเซียไม่รู้ว่าเราต้องเดินกี่รอบอันนี้น่าจะของจริงแล้วตายายเนาะ โอเคหลวงพี่หลวงพี่แจ๊ด เก้าอี้ล้มเปล่าวะจำไม่ได้อะทุกคนหลวงพี่มีหลวงพี่ไม่ต้องกลัวโอ้ยหลวงพี่ไม่ช่วยอะไรเลยชีวิตอะเอาตรงๆปะน่ากลัวชิบเป่งเลยอะไม่ชอบอะรอบแรกมันไม่มีอะไรหรอกมั้งเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราโอ๊ย ว่าว่าเราเดินถูกอะเก็ตปะ โอ๊ย ตกใจทุกรอบเลยไม่ชอบเลยว่าลุง หลวงลุงแปดรอบเลยเหรอ สองสี่หก อ๋อเจ็ด เจ็ดเลยเหรอเอาตรงๆปะฉันไม่อยากเล่นละ <laughs> อย่าเด้อ อย่าเด้ออย่าเข้ามาตูมีพระตูมีพระตูมีพระพระ พระ ก็คือ มันจะผ่านยังไงอะ <sighs> มืดจังเปิดไฟโอ๊ยเชี่ย ฮะ หลวงพี่ มากับฉันเลยนะฉันรู้แหละถึงจะล้างไปอะหลวงพี่ก็ไม่หันกลับมามองอยู่ดีเพราะว่าหลวงพี่จะมีบิณฑบาตใช่ไหมล่ะ ฉันรู้นะพระก็สวดทำไมผียังมาวะขอแบบช่วยด้วยทุกคนมันเอาอีกแล้วแล้วเราจะไปยังไงทำไมเจอตัวเดิมอะ อะ หลบไงอะ เรายังหาไฟแช็กไม่เจอเลยยังหาไฟแช็กไม่เจอไม่ได้ยินเสียง มันไม่ได้ยินเสียงเว้ย ไปแล้วเหนื่อย
จากนี้ จงทะเล ที่มีสีสันสวยงามจางหายกลายเป็นโลกสีจาง Oh baby แสงตะวันจะลาไปพร้อมรอยยิ้มของเธอ